มาสวัสดีครับมาวันนี้ผมก็จะพามา ย่อย skill นะมามา ดูกันว่าเราจะมีลุ้นอันทัดเหมือนคนอื่นหรือเปล่า <laughs> โอ้โอ้โห โอ้ มีราคาป่ะวันนี้ <laughs> ราคาผมก็ไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ทราบเท่าไหร่นะ ราคาก็รู้จักแต่อันหลักๆอ่ะ อันเดียวอ่ะเอออันทัดก็ได้วะ <laughs> ถ้าอันทัดมาก็ก็ ซี เอ็ม อ่ะมี ซี เอ็ม อ่ะ ซี เอ็ม ไม่เห็นนะ โอ้ ทัดมาไหนวะ power ก็ได้วะ power คุ้มไหมวันนี้ <laughs> อุ้ย เดิม อือหือเหนียวว่าสองเอาเรื่องว่า แต่ได้ช่องหนึ่งเต็มๆก็โอเคอยู่ อะ มัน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 ใช่ป่าวะ อ๋ออันนี้ยังไม่ได้ตีนี่ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวไว้ก่อนเลยว่ะ โอ้โหพักก่อนไหมวะพักก่อนไหม <laughs> ไปกี่ skill แล้วนี่ อืมอืมอืม นี่จะ มีมีอันไหนคุ้นเลยว่ะ มีอันไหนให้ <laughs> หรือว่าเป็น เป็นเออปีก็ไม่ใช่ว่ะ การต่อยอดแล้วกันเออเป็นการต่อยอด อืม มันใช่ไหมนี่ หรือเรามาต่อยอดผิดวะ <laughs> หรือเอาไปบวกไปขายดีทุกคน เย็นดีว่าทำการใหญ่ใจต้องนิ่ง ใจต้องนิ่ง กูสั่นไปหมดแล้ว <laughs> ไม่ไหวว่ะเอ้ย power unique ใช่ปะ unique ว่ะขุนขุนว่ะ เช็คของหน่อยดิ โอ้ ต้องหา powerful unique เอาเอามาแลกนี่โอ้ unique เอามาแลก โอ้โห มันจะได้ป่ะวะนะ ไปลุ้นกันต่อ powerful powerful เฮ้ยนี่ไง powerful เออถามหาก็มาปุ๊บ ไม่ทองเลย ไหนล่ะ powerful มาอันเดียวก็เงียบเลยว่า นี่สดเอ้ยมาอีกโอ้ยูนิค ตอนนี้เรานี่กูถูกหรือเปล่าผมไม่รู้ ไม่มี ไปกี่ skill ว่าไม่รู้เลยลืมไม่ลืมนับว่า หายอุ้ยหายได้อยู่ไปแลก หายม่วงเอาไปแลกหายม่วงได้อยู่ ฮึบ น่าจะหมดเลยแหละที่เหลือยังไม่ได้ตีรีเจนโอ้โหอันทัดไม่มี มาหน่อยว่าหายอีก หมดแล้วที่เหลือผมยังไม่ได้ตีนะ นี่ลองบวกหนึ่งสักอันไหมล่ะเดี๋ยวตีบวกหนึ่ง อันนี้ก็ได้มาจากการลงดันนะ สักสอง skill แล้วกัน งั้นเดี๋ยวรอบหน้าก็ก็ตีบวกหนึ่งมาดีกว่า <laughs> ไหนล่ะอุ้ยบวกสองดีกว่าว่ะ มันได้ได้หกช่อง อืม มาสรุป กันว่าเราย่อยได้อะไรมั่งนะมาหยุดดูหน่อยนะ <laughs> ก็ไม่รู้หรอกว่าว่าเป็นอันไหนมีราคาบ้างนะ อันนี้ได้มาร้อยอันนี้น่าจะเก็บไว้ตีแบบพวกกิจกรรมเนาะ แล้วก็ อ่าอันนี้ได้มาเก้าได้มาหก ไอ้รู้ได้ powerful มาอันนึงแต่ไม่รู้ powerful ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ unique ได้มาสอง normal มันก็ high มาสอง ก็ไม่รู้แต่ว่าแต่อันนี้พอรู้ราคานี่ unique นี่ ใช้ใบเดียวเอง อ่าคลิปนี้ผมก็ขอ จบเลยแล้วกันเนาะจบเลย <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากติดตามด้วยบ๊ายบาย